ด้านนายกรัฐมนตรีครับพี่เอกครับ
ครับ
นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ยืนยันว่ามีการหารือกับสายการบินพาณิชย์ด้วย ทั้งการบินไทยนกแอร์แล้วก็แอร์เอเชีย
อืม
เพื่อจะจัดส่งเที่ยวบินเนี่ยไปรับคนไทยที่ต้องการกลับประเทศจากพื้นที่ความรุนแรงที่อิสราเอลนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการประสานแล้วก็ยอมรับว่ากังวลใจกับความปลอดภัยของคนไทยนะครับ ท่านนายกก็กำชับให้ทุกจุดเนี่ยทำงานการประสานความร่วมมือจากทุกทิศทางความสำคัญคือเอาคนไทยกลับมาให้ได้อย่างเร็วที่สุดก่อน
อืม ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยท่านนายกเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านก็ได้บอกว่าใครก็ตามที่ซื้อตั๋วเที่ยวบินพาณิชย์กลับมาเอง
ครับ
สามารถเดี๋ยวจะมีการเอ่อเบิกจ่ายให้
อ๋อเออ
ครับผม
ๆ ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องนี้
ใช่ใช่
เป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า มีมีหลายคนเหมือนกันแบบ
ครับ
แสดงความไม่พอใจโดยเฉพาะคนที่กลับมาโดยที่แบบว่าจ่ายค่าตั๋วมาเอง
อา เออ
ครับ
นะครับ
นายท่านนายกก็ท่านก็ประกาศแล้วว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมีการจ่ายเงินตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวรอดูความชัดเจนในการเบิกจ่ายต่อไป
อืม ครับๆ วันนี้
ครับ